สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปที่สามแล้วนะครับของเรานะครับ นี่ก็คือคลิปที่ต่อจากคลิปที่สอนมือใหม่ครับ คลิปแรกแล้วก็คลิปที่สองเนี่ย ต่อไปนี้ก็คือคลิปที่สามแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มีสถานการณ์ของตลาดเขียวขจีเกิดขึ้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัว บี ที ซี นะครับ เจ้าเขียวนะครับผมตัวที่บวกมาเยอะๆเลยนะครับ ก็เป็นพวกกาล่านะครับ อ่า กาล่า แซน อย่างนี้นะครับ กำลังแบบว่ากระดีกระดากันเลยทีเดียวโดยเฉพาะกาล่านะครับ พุ่งทะยานฟ้าแบบ หืม อะไรจะ to the moon ปานนั้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเห็นกันในกราฟนะครับผมนี่ก็คือความ to the moon ของกาล่านะครับ ไปอันที่ชัดๆ อันนี้คือ อ่า time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ขึ้น ขึ้นทุก อ่า สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ขึ้นขนาดนี้กันเลยทีเดียวเชียว นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เครื่องกระตุก กระตุก กระตุก โอเค นี่ หายกระตุกแล้วนะครับ นี่ครับคือ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ถ้าเป็น time frame day นี่เป็นไง โห แท่งมาแบบสวยๆเลยนะครับ ถ้าเราเข้าออเดอร์นี้ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่นะครับผม สมมุติ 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 อ่าฮะ กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว นะครับ กลับไปดูสี่ชั่วโมงเหมือนเดิม ก็ ก็คลิปที่หนึ่ง คลิปที่สอง เอ่อ รู้สึกจะสอน CDC Action Zone ไปใช่ไหม แล้วก็ สอนอะไรไปคู่กับ CDC Action Zone เอ ที อาร์ ป่ะ ATR Trailing Stop คิดว่า คิดว่าน่าจะใช่นะ ก็จะเป็น ATR Trailing Stop ก็น่าจะเป็นสูตรนี้ อ่า สูตรนี้เลยนะครับ สูตรนี้มี Indicator ก็คือ CDC Action Zone บวก ATR Trailing Stop เนาะ ให้ดูทีละตัว เผื่อใครจำไม่ได้ อ่ะ ก็คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เนาะ CDC Action Zone บวก เอ่อ ATR Trailing Stop นะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากเนาะ ก็คือ เราก็ดูว่ามันเขียวแท่งไหนนะครับ เป็นแท่งแรกเราก็เข้าแท่งนั้นเนาะ ถ้ามันแดงแท่งไหนแท่งแรกเราก็ buy เอ้ย เราก็ sell พูดผิดนะฮะ sell ขายทิ้งนะครับ อย่างนี้นะ อ่า เมื่อตอนวันที่สี่เนาะ วันที่สี่เนี่ยมีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ เอ่อ ปิดแท่ง ของวันที่ห้าเนี่ยตอนตีสี่พอแปดโมงเช้าเนาะ เช้าของวันที่ห้าคือเมื่อวานเนี้ย ก็เริ่มมีสัญญาณเขียวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แท่งสี่ชั่วโมง จริงๆเนี่ยพอแท่งนี้เขียวใช่ป่ะ เราก็ต้องเข้าแท่งถัดไปถูกไหม เราก็ต้องมาเข้าแท่งตอนเที่ยง นี่เที่ยงเข้าตรงนี้ปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็รันยาวมาจนถึงวันนี้เลยนะ วันนี้นี้ สมมุติว่าเช้านี้เราอยู่ในเทรนเนาะ เรานั่งดูกราฟอยู่ โอ้โห ขึ้นมา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวานนี้นะครับ เป็นผมขายตั้งแต่ห้าสิบแล้ว นี่ขายตั้งแต่ห้าสิบแล้ว นี่ประมาณนี้เลยขายนะครับ เราไม่รู้หรอกมันจะไปถึงไหนแต่ขายเอากำไรก่อนนะ สมมติ all in ไปตรงนี้นะ all in ไป หมื่นหนึ่งนะ นี่โอ้ยวันนี้ขายได้ห้าพันพระเจ้าขายได้หมื่นห้าได้ห้าพันกำไรห้าพัน โอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบเลยตอนนี้มันลงแล้วนะตอนนี้มันลงแล้วนี่ตอนนี้นี่กำลังลงอยู่เห็นไหมเห็นไหมกำลังลงแบบแทงพวดแทงพวดเลยนะสาย short บอกชอบเลยนะเป็นผมนะอยู่ตรงนี้นะผมแทง short สวนลงมาแล้วนี่แทงนี้ได้กำไรแล้วเนี่ยแทง short อะแต่พอดีไม่มีตัง short นะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้ short แต่ชีวิตจริงมัน short อยู่นะตอนนี้ก็ short short ปลอมไปก่อนนะนี่โอ้ยหกเปอร์เซ็นต์เล่นสัก ห้าเอ็กซ์ นะหก ห้า สามสิบโหกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ นี่สุดยอด ตอนนี้ ก็ปล่อยปล่อยสาวกกาล่าเขาเล่นไปนะเขามีตังเขาเล่นอยู่ตอนนี้ ก็ วันนั้นได้ เอ ที อาร์ Trailing Stop กับ ซี ดี ซี ไปแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้จะเอาอะไรตัวไหนไปให้สักตัวหนึ่งดีนะ เอ่อเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่ W ดับเบิลยู ที Cross นะฮะ ดับเบิลยู ที Cross ตัวนี้ ดับเบิลยู ที Cross ตัวนี้มันคือ มันคืออะไรวะเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปหา ใน Indicator ใช่ไหม ก็มันมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ในสคริปต์ชุมชนหรือเปล่า ถ้าเราเอาอันนี้ไป search มันจะเจอไหม อ๋อไม่เจอเว้ย อ๋อนี่อันนี้ปะ WaveTrend Trend Cross ไม่น่าใช่มันต้องเป็นของ Lazy Bear Lazy Bear ไม่มีแฮะ WaveTrend นี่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  WaveTrend with Cross Lazy Bear นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้กดมาปุ๊บนะกดกดตัวนี้นะกดตัวเนี้ยหมื่นหกเนี่ย กดปุ๊บมันก็จะได้ตัวนี้ออกมาเนาะตัวนี้หลักการทำงานมันเป็นยังไงเนาะกับหลักการทำงานเลยฮะเดี๋ยวกลับไปดูที่อ่า บี ที ซี แล้วกันนะ บี ที ซี บี ที ซี ที เอช บี อยู่ไหนวะอันนี้ไม่มี บี ที ซี ที เอช บี บี ที ซี ที เอช บี นี่นะครับก็คืออ่าย้อนกลับไปย้อนกลับไปตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนี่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 อ่ะ นะครับหลักการของมันก็คือเส้น เส้นสีเขียวตรงนี้คือ over oversold นะตรงนี้จะเป็น pre oversold แล้วตรงนี้เป็น oversold จริงๆนะครับส่วนข้างบนเนี่ยเป็น overbought สองเส้นนี้ก็คือซื้ออ่ามีการซื้อมากเกินไปเนาะกราฟมันกำลังจะลงนะส่วนข้างล่างเนี่ยมีการขายมากเกินไปนะอยู่ในโซนที่ควรจะซื้อนะครับก็หลักการง่ายๆเนาะ ก็ดูอ่าตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ให้สัญญาณซื้อเนาะแล้วมันจะไปบอกเป็นอ่าแท่งสีเขียวใน ในแท่งเทียนให้เรานะอย่างเช่นอันเนี้ยมันตัดกันปุ๊บถ้าเราเข้าออเดอร์แท่งนี้นะ ปึ้งนี่แล้วไปขายตอนมันตัดออกเนาะก็คือแท่งนี้ประมาณนี้ นี่นี้นะ มีโอกาสขาดทุนหรือกำไรนะครับเพราะว่ามันเป็น indicator อ้างอิงนะอันนี้ไม่ใช่ indicator หลักนะครับ indicator ขออภัย indicator หลักเนี่ยคือพวกนี้นะครับ คือแถวบนนะฮะ แถวล่างเนี่ยเป็น indicator อ้างอิงเฉยๆนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ย สมมุติว่าเราดูอย่างอันนี้เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะ เราเห็นว่ามันเป็นแท่งเขียวใช่ไหม มันมันอาจจะไม่ได้เขียวมาจาก ซี ดี ซี นะ เห็นไหม มันเป็นเขียวมาจากตัวข้างล่างเนาะ เราต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเขียวจาก ซี ดี ซี เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ สมมติว่าสัญญาณเนี่ย เราบอกว่าอะไร ซี ดี ซี เขียว แล้วก็ ATR ตัดขึ้นใช่ไหม ก็ควรจะเป็นแท่งนี้ถูกปะสีเขียวแล้วตัดขึ้นนะ เขียวแล้วตัดขึ้น ถ้าสมมติเราเข้าออเดอร์ไปนะครับ อันนี้คือยังเป็น sideway เนาะ แต่ถ้าเราดู indicator ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม มันอยู่ในโซน sideway อยู่แล้วนะ ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน oversold นะ แล้วก็ไม่อยู่ใน overbought ด้วยนะ อยู่ตรงกลางเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยไม่ควรเข้าออเดอร์นะ อย่างเงี้ย ช่วงที่มันตัดตัดเขียวตัดแดงในตรงกลางเนี่ย เพราะมันมันเป็นช่วงของ sideway เนาะ มันจะ มันจะ มันจะไปใช้งานได้ผลคือตอนมันเขียวข้างล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็แดงตรงข้างบนนี้นะ มันจะอยู่ในช่วงที่ควรซื้อและควรขายตามเทรนนะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม sideway เห็นไหม sideway เนี่ย sideway เนี่ยเกิด sideway เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย แท่งเนี้ยมีความน่าสนใจอ่าก็คือมันมาเขียวเอาตอนที่มันจะใกล้ๆกับ oversold เนี่ย แบบนี้เรามอนิเตอร์ได้นะ เรารอให้มีแท่งเขียว รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง โอเคครับ แล้วเรามาว่ากันต่อนะฮะ เมื่อกี้นี้นะถึงไหนแล้วนะฮะ เราถึงว่าสมมุติว่าอ่าเราดูตรงนี้เนาะ มันเป็นแท่งสีเขียวแท่งแรกของ ซี ดี ซี คือแท่งนี้เนาะ ATR ตัดกันตรงแท่งนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าตรงนี้ถูกไหม อ่าเราก็เราก็ต้องเข้าออเดอร์แท่งนี้ถูกป่ะครับ แท่งนี้แท่งนี้เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน นี่แท่งนี้เราเข้าออเดอร์ใช่ป่ะ เราก็มาดูข้างล่างอ้างอิงนะครับ ตรงนี้นะ มีการตัดเขียวกันใกล้ๆกับบริเวณ oversold เนาะ มันก็โอเคอ่ะ มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันน่ามอนิเตอร์นะ เพราะมันใกล้โซน oversold นะครับ แล้วกราฟมันก็ขึ้นไปจริงๆนะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เราก็มาเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้เนาะ เพราะว่า ซี ดี ซี มัน confirm กับ ATR เนาะสองตัวเนี่ยเราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาขายเอาแถวแถว กำไรที่เราพอใจฮะ ก็ดูตรงนี้ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับ แถวแถวสามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ ก็ยังได้อยู่นะ แล้วก็มีการตัดแดงนะ แสดงว่านี้กำลังจะลงนะครับ กัดตัดแดงใกล้ๆโอโออาร์โอ oversold นะ เอ้ย overbought นะฮะ ตัดแดงใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำลังอยู่ตรงนี้ขายได้เลยเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์นี่เอาแล้วครับกำไรพอแล้วพอใจแล้วได้ค่าข้าวแล้วนะฮะ อันนี้คือ บี ที ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเอาคอยเนี่ยก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ ตามตามธรรมชาตินะ ดูอย่างตัวกาล่าก็ได้นะฮะนี่กาล่านะครับ มีการตัดเขียวกันเกิดขึ้นตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมใกล้กับโซน over เอ่อ oversold นะฮะ แล้วก็แท่ง ของ ซี ดี ซี เนี่ยเขียวที่แท่งนี้นะครับ เห็นไหมเขียวที่แท่งนี้เราก็เข้าออเดอร์เลยครับผม เพราะมีการตัดกันใกล้กับตัว oversold นะครับ เข้าแท่งนี้นะครับเป็นไงวันนี้กำไรไปจุกๆเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะขายหรือขายไปแถวตรงนี้โอ้โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือขายมันแบบตรงนี้เลยนะฮะเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหกาวจริงๆเลยนะฮะก็คืออันนี้เป็นตัว confirm แล้วกันนะฮะ confirm ช่วยกันกับไอ้ตัวนี้นะฮะเป็นสาม indicator นะฮะสุดๆไปเลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกบอกต่อเพื่อนก็ได้นะฮะใช้ระบบนี้ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับก็มีการ หลบ sideway ได้ด้วยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับการหลบ sideway ได้เนี่ยก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย